อาการเจ็บคอเป็นอาการที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บ หรือในบางครั้งก็รู้สึกคันคอและระคายคอ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่ามีการอักเสบของเนื้อเยื่อในลำคอ รวมถึงหากบางครั้งมีอาการต่อมทอนซิลอักเสบ ก็อาจทำให้รู้สึกเจ็บคอร่วมด้วยได้เหมือนกันครับ อาการเจ็บคอมักจะเป็นมากขึ้นเวลาที่เรากลืนน้ำลายหรือกลืนอาหาร นอกจากนี้อาการเจ็บคอยังอาจมีอาการไอ รวมถึงไม่มีเสียงร่วมอยู่ด้วย ซึ่งหลายๆ คนเมื่อมีอาการแบบนี้ก็มักจะซื้อยาแก้ไอหรือยาแก้อักเสบมาทาน แต่นอกจากการกินยาจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอและอาการไอได้แล้ว ยังมีอาหารบางชนิดที่ช่วยลดอาการเจ็บคอได้ด้วย ซึ่งอาหารที่ช่วยลดอาการเจ็บคอและแก้ไอได้ มีดังนี้ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้สุขศึกษาน่ารู้ด้วยนะครับ 5 อาหารช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ 1. มะนาว เวลาที่เราเจ็บคอและไอ เราก็จะนึกถึงการดื่มน้ำมะนาว เพราะในน้ำมะนาวนั้นมีกรดซิตริกที่มีฤทธิ์ช่วยลดอาการกระหายน้ำและช่วยลดไข้ได้ นอกจากนี้วิตามินซีในมะนาวยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เราไม่เป็นหวัดได้ด้วย ซึ่งวิธีการนั้นสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการใช้น้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่นแล้วจิบเป็นระยะตลอดทั้งวันครับ 2. ขิง อีกหนึ่งสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้ก็คือขิง สรรพคุณของขิงคือช่วยขับลม ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และยังช่วยลดอาการไอและขับเสมหะได้อีกด้วย ซึ่งวิธีการกินขิงเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอสามารถทำได้หลายวิธี ทั้งการจิบน้ำขิงอุ่นๆ น้ำขิงผสมน้ำมะนาว รวมถึงกินน้ำขิงผสมน้ำผึ้งก็ได้ ซึ่งให้ผลในการบรรเทาอาการเจ็บคอ ลดอาการไอและขับเสมหะได้เช่นกันครับ 3. สับปะรด สับปะรดถือเป็นผลไม้มากประโยชน์ หนึ่งในประโยชน์ของสับปะรดนั่นก็คือช่วยลดอาการเจ็บคอได้ เนื่องจากเอนไซม์ในสับปะรดช่วยลดการอักเสบได้ แถมยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในลำคอได้อีกด้วย วิธีการกินสับปะรดเพื่อลดอาการเจ็บคอนั้นก็ง่ายๆครับ แค่หั่นสับปะรดกินเป็นผลไม้หลังอาหาร หรือจิบน้ำสับปะรดก็ได้เช่นกันครับ 4. ชาเขียว ชาเขียวมีสรรพคุณช่วยรักษาอาการติดเชื้อได้ และนอกจากนี้ยังช่วยลดอาการเจ็บคอและช่วยลดอาการไอได้ด้วย และนอกจากนี้ยังช่วยลดอาการเจ็บคอและช่วยลดอาการไอได้ด้วย การจิบชาเขียวอุ่นๆตลอดทั้งวันนั้นจะช่วยให้รู้สึกสบายคอและยังช่วยให้ภายในลำคอชุ่มชื้น สามารถลดอาการคันคอและระคายคอได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ 5. อาหารประเภทซุป จะเป็นซุปไก่หรือต้มจืดก็ได้ เนื่องจากอาหารประเภทนี้มักจะกินง่าย และเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังเจ็บคอ หากเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังเจ็บคอระคายคอ กลืนน้ำลายหรือกลืนอาหารแล้วรู้สึกคันคอมากกว่าเดิม ให้ลองกินน้ำซุปดูนะครับ เพราะน้ำซุปอุ่นๆจะช่วยให้สบายคอมากขึ้น รวมถึงอาหารที่อุ่นๆไม่ร้อนจนเกินไปก็ยังจะช่วยถนอมลำคอได้ด้วย แต่สุดท้ายแล้วหากอาการไม่ดีขึ้น แนะนำไปพบแพทย์จะดีกว่านะครับ รับชมคลิปแล้วอย่าลืมแชร์และบอกต่อด้วยนะครับ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe